ฮะ
วัดกับเทวาลัยต่าง
วัดเหรอ
กับเทวาลัยเหมือน
เทวาลัยคือที่ประกอบพิธีกรรมของชาวฮินดูวัดนี่ก็คือเป็นเหมือนกับที่ที่พระสงฆ์เขาเข้ามาอยู่มาจำพรรษาดังนั้นภาษาอังกฤษเขาจะใช้ต่างกันก็คือว่าถ้าเป็นวัดเนี่ยก็จะเป็น monastery แต่ถ้าเป็นเทวาลัยก็จะเป็น temple เห็นว่ามันคือ for God น่ะสำหรับเทพเจ้าเห็นกันว่า temple ใช้กับ temple of Zeus อะไรพวกนี้ที่เป็นเป็นของเทพเจ้ากรีกแล้วมันก็ในหนังสือภาษาอังกฤษก็จะใช้กับ temple of ศิวะก็คือเป็นบ้านของพระศิวะ
ก็คือหมายถึงว่าเอาไว้บูชา god
ใช่
แล้ว god ก็คือมีแล้วแต่ว่ามีหลาย god แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าว่าอันเนี้ยมันสำหรับ
ใช่ในฮินดูเนี่ย
god ไหน
ในศาสนาฮินดูเนี่ยจะมี god อยู่เต็มไปหมดนะ god หลักๆเนี่ยมีสามก็คือศิวะนารายณ์พระพรหม อันนี้เขาเรียกว่า god ตรีมูรติซึ่งก็จะเป็นเทพสูงสุดก็จะมี เราก็ค่อยแยกออกมาเป็นสองนิกายนิกายแรกคือไสยวนิกายก็คือนับถือศิวะ นะสัญลักษณ์ของพระศิวะก็คือศิวลึงถ้าเราหันกล้องไปทางตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าเทวาลัยเนี่ยเราจะข้างในจะเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงดังนั้นวิธีดูเราก็จะรู้ได้เลยว่าถ้าเราเห็นศิวลึงที่อยู่ข้างในตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือดีไซน์ให้กับ พระศิวะ อย่างนี้ ดังนั้นเราจะรู้ว่าเทวาลัยเนี่ยดีไซน์ให้ใครหรือก็จะต้องดูรูปเคารพที่อยู่ข้างในห้องที่เรียกว่าครรภคฤหะหรือเป็นห้องที่สำคัญทีนี้ถ้าข้างในไม่มีล่ะเราจะรู้ได้ไงเกิดข้างในไม่มีศิวลึงหรือว่าหายไปแล้วนะฮะเราก็จะดูองค์ประกอบที่ประกอบอยู่ในเทวาลัยเช่นอย่างนี้นะฮะตรงนี้เราจะเห็นว่านี่คือองค์ประกอบที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้เห็นภาพว่าเทวาลัยเนี่ย เป็นของใครนะในรูปนี้เราเห็นเนี่ยเป็นประติมากรรมรูปโค นะก็คือโคนนทิซึ่งโคนนทิเนี่ยก็คือเป็นสัตว์พาหนะของพระศิวะดังนั้นถ้าสมมุติว่าถ้าเรามองในเทวาลัยผ่านๆแล้วเราไม่ได้เข้าไปข้างในหรือเทวาลัยประตูปิดเราเห็นโคนนทิที่ตั้งอยู่ข้างหน้า ก็เปรียบเสมือนว่าเทวาลัยเนี่ยเป็นเป็นเทวาลัยของพระศิวะเพราะว่าเตรียมพร้อมจะขี่โคนนทิออกไป ออกไปข้างนอกก็เนี่ยคือสัตว์พาหนะเปรียบเสมือนเหมือนรถยนต์ของเราล่ะนะฮะฉะนั้นโคนนทิก็จะก็จะเป็นสัตว์พาหนะแต่ทีนี้ถ้าไม่มีโคล่ะ นะบางที่อาจจะเห็นเป็นรูปพญาครุฑก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่า ข้างในเนี่ยน่าจะเป็นเทวาลัยของพระนารายณ์อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นวิธีดูเทวาลัยง่ายๆนะก็ดูจากหนึ่งสิ่งที่ประดิษฐานอยู่ข้างในครรภคฤหะสองอาจจะเห็นสัตว์พาหนะที่อยู่บริเวณรอบๆของเทวาลัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเก็บตกเทวาลัย นะฮะหนึ่งศูนย์หนึ่ง part หนึ่ง นะอย่างที่บอกเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดจะอยู่ในพื้นที่ที่เขาเรียกว่าห้องครรภคฤหะ อันนี้เราจะเห็นว่าภายในพื้นที่ครรภคฤหะเนี่ยเราจะเห็นศิวลึงที่อยู่ข้างในนะเวลาประกอบพิธีกรรมเนี่ยพราหมณ์ก็จะมาทำพิธีกรรมอยู่ตรงบริเวณศิวลึงนะจะมีการรดน้ำส่งน้ำอะไรต่างๆแล้วก็น้ำเนี่ยจะไหลออกมาตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเราจะมีท่อ ที่อยู่ตรงปลายตรงนี้นะฮะท่อตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนท่อรางน้ำมนต์ที่น้ำจะออกมาแล้วคนข้างนอกที่ไม่ใช่พราหมณ์อะฮะก็จะเข้ามาเหมือนกับนำน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปประกอบพิธีกรรมต่อท่อนี้เนี่ยในภาษาถิ่นจะเรียกสมสูตรแต่ว่าในเทวาลัยของวัฒนธรรมอินเดียหรือเนปาลนี่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆที่เราเห็นอยู่ในตัวองค์ประกอบของเทวาลัยนะฮะ